มันถ้าเออ
เราตรงนี้กันวะ
ใช่เพราะว่าตำแหน่งมันแต่งมันไอ้ถ่ายไปชนกันก็พยายามสลับตำแหน่ง แล้วนี่มีทางไปนะอันนี้มันวันเวปะ
เราเนี้ยไปทาง
อ๋อคืออันนี้
ทางนี้เหรอ
ใช่
แล้วไปไงอ่ะ
ทางไป
ทางนี้เหรอ
เออ
เข้ามาก็ไปไอ้นี่ไม่ใช่เหรอไปเกาะล้านปะหรือว่ามันมีทางทะลุไปได้อยู่
นั่นใช่
อันนี้ปะ
นี่คือพัทยา
ไปได้ปะ
อะไรปะ
ไปไม่ได้เพราะมันวันเวไงตรงนั้นน่ะ
อ๋อเออจริง
ถนนหน้าหาดมันวันเว
มันมันมัน
เอาไปก่อน
มันเยอะมาก
โอ้
วู้อะไร
โอ้ นี่ไงร้านอาจจะผ่านร้านไอ้นี่หมดเลยนี่ค่ะ
ร้านบิงซู
เออ
ที่เขาปิดถนนยางแค่อยากรู้แค่นั้นเอง เขาปิดกี่โมง
ยังยังยัง
Walking Street เข้าได้เหรอ
เอ๊ะ
มันไม่ปิดใช่ปะ
ก็ไม่มีตำรวจกันเนี่ย
อ้าวเหรอยังเข้าได้
นี่ไงร้านลุงตู่ของเธอใช่ไหม
ใช่เหรอ
มันมีอีกร้านหนึ่งข้างใน
นี่ไง
อ๋อ
ที่พี่ต้องมีอีกร้านนี้แต่ร้านข้างในไม่มีที่ดูหี
อ้าวเหรอนี่ไง
ประมาณ
เขาปิดยังอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็รู้เลยว่าเขาปิดหรือยัง
ว่าปิดคน
ใช่คนเริ่มเริ่มเยอะละ ปิดกี่โมงเราก็ไม่รู้ดิ อ๋อยังมีรถออกมาอยู่ว่าแล้วเข้าได้อยู่ปะ
เออ
ทำขาหมู ขาหมูแททูคัลเลอร์
เออ
มาแล้วละ
เฮ้ยไม่ยากนะได้อยู่นะ
เออ
ได้ได้นี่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 
เดี๋ยว
เอาละเอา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 
เอาเฮีย อะไร
คืออะไรคือ คืออะไรมันทำอะไร
เดี๋ยวล็อกอยู่ล็อกรถด้วย
โอ้โหหนักจะทำอะไร
Excuse me
ฝรั่งเหรอ
อ๋อตำรวจมันเลยหลบ
หลงไงอ่ะ ไม่ใส่ว่าเหรอ
ไม่ใส่หมวก
นี่เดินไปขึ้นทางนู้น
ยาก
ตลกอ่ะ
จะรับไม่ได้
ได้ไหมนาทีที่เท่าไหร่
สิบแปดสิบเจ็ดประมาณ
เออสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ด
อ่ะ สิบแปดสิบเจ็ด
เอาจอดไว้ มีคดี
น่ารัก
อ้าว
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าทุกคนก็ดูไม่ใส่หมวกนะ
นั่นสิ ไม่คนใส่
แก้ผ้า
คนขับก็ไม่ได้ใส่บ้าเอาแก้ผ้าก็ก็จับเหรอ
จับสิอาจารย์นี่ลุง
อนาจะ บ้าเหรอเขายืน
จริงดิ
อันนี้มันอยู่ในทะเล
เต้นกันในร้าน เราอยู่พัทยานะยู
มันไม่ใส่เสื้อนะไม่รู้ดิ
เขาเป็นผู้ชาย
ไม่ผู้ชายก็เดินเหมือนกัน
คนขับเขาก็ไม่ใส่เสื้อเมื่อกี้
เหรอ
อ๋อเหรอ
คนขับเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อ
แล้วทำไมอ่ะ
แต่เขาก็เดินข้างหาดเขาก็ แล้วเขาก็เต้นอยู่ในบนหาดเลยนะ
แต่ตรงนี้มันบนถนนนี่พีเค
อ๋อเหรอ
ซีเรียสหรือเปล่าหนูไม่รู้
คนขับเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่เขายังหาเขายังขี่ไปเลย
คนขับมันคือขี่หนี อืม
ขับจักรยานไปแล้ว
ตลกดีค่ะ
เขียวยังเนี่ยเราจะได้ไปที่ป่ะเนี่ย
นึกว่าจะลงมาเต้น
เพลงสากลยอดฮิตยุคเก้าศูนย์
อ๋อนึกว่าจะลงมาโชว์หน้ากล้อง ไม่ใช่ เห็นแล้วมีกล้อง
แบบ thank you ค่ะ
บันเทิงเลย
จัสตินบีเบอร์มารูฟานะจ๊ะเทเลอร์เฟอร์
เอาไป cover
อาเดล โซชาลี อารีนา
น้องเง่
ยังไงเหงาไหม
เพลงฮิตแกรมมี่มีด้วย อ่ะ
อ่ะไม่ไม่ไม่วอลแวบแบบ
โอ้โห ทุกคน
แล้วแป๊บคืออะไร
ทุกคนใบ้เพลงนี้หน่อยพี่พัดใบ้ได้ไหม
ฮะ
โอ้โห ไอเนี่ย
เอาเอาชื่อเพลงหรือชื่อนักร้อง
คือนักร้องก็พุ่มพวงคนใหม่ล่าสุดเด็กๆเออ
อ๋อปาวลี
เออ
เพลงดังเขา เคยฟังเพลงเขาไหม
ขอขอร้องขอร้อง
เคยแต่นึกไม่ออกสมหวังเหรอ
แบบ ขอร้องมีคำว่าวิง
อะไรวิง
วิงอะไร วิง
วิงอะไรล่ะ
อ๋อเออ
เออวอน
วอนอะไร
พัดมาพัดมา
สาย
ลมพัดมา
วอนวอนลม
ไปธนาคารไม่ถอน
วาลมเบิก
ไม่ถอนดิเอาเงินเข้า
วาลมฝาก
ฝาก
เออ
บอกเธอ
บอกวอนลมฝากรัก
ความรัก
ปากเออ
เออ
เจ๋งว่า มั่วสุดๆเฮ้ยนี่โอเคนะเพราะว่ามอไซค์เยอะมากเลยชอบนาทีที่สิบแปดยี่สิบเอ็ดเอาไม่เอาไม่เอาดีกว่ามอไซค์เยอะมอไซค์เยอะ ใครอะดูดิเดี๋ยวมองไม่เห็นเลย โอ้ข้ามเถอะน่าจะเป็นนักร้องทุ่งอ่ะ
โอ้
ลูกทุ่งหมดเลยวะเนี่ย
หมดนี้ไม่โอเค
ผิดโหมดวะเนี่ย
แต่ไม่
ไปทางไหนต่อเนี่ย
ตอบ อันดับนี้อะไรดีวะ
ร้องทุ่งอ่ะ
ที่เคย
ลงไปเลย
ตรงซอยนาจอมเทียน
นี่นกอะไร นกอะไร ถึงบอกอันนี้ก็เคย
เฮ้ยผมมันเต็มเลย จับไม่ถูกเลย
อะไรอ่ะทำไมหนูไม่เจอเลย
เราก็แบบตื่นเต้นเนาะ แล้วพอมันออกมาอย่างนี้เราก็จะรู้สึก
ตอนนี้ก็จับไม่ถูกอีกเยอะเกินไป
ว่า
มาวิวก็มา เต็มไปหมดเลย
ไอ้ตัวข้างหลัง โอ้ ดีแล้ว โอ้มันต้องสองร้อยเมตร นี่อันนี้เป็นวันเหตุ อ่าของจริง อืม นี่คงแล้วก็
อีกหกนาทีถึงแล้วเนี่ยไม่
อ่ะ
ใช่ กับไอ้อาลีบาบา
หรอก
ด้านหลังต้นไม้
นี่ปั๊บ
ลงไปสุดๆไปเลย เรายืน เราจะไปบ้าง
การเส้นของรถก็ก็ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า ภาพอาจจะดูมืดเมื่อตอนเทียบกับ ที่ dash หรือว่าตัวกราฟิกลง เอช พี ครับแต่ว่า ก็ถือว่าโอเคคุณภาพภาพตอนเป็นวิดีโอยังถือว่ายังมีความละเอียด
แต่ก็ต้องรบกวนสายตาหน้าดู
อันนี้มันมาจากด้านหลังครับยังโอเคอยู่ไม่เป็นไร ครับยังใช้ได้ อ๋อแต่ถ้าในกล้องด้านหน้าเนี่ยใช่นิดนึงแต่ว่าเมื่อโฟกัสแค่ตรง ที่ขับจากไปนะครับ
เดี๋ยวให้ดูก่อนฝั่งคนขับนะถ้าเกิดเป็นฝั่งคนขับเดี๋ยววิสัยทัศน์ก็ยังโอเคเพราะว่าแบบว่า
นี่ใช้ได้อยู่ครับคือเราไม่บังทางนี้
ว่า ไม่บางทางทางด้านฝั่งคนขับแล้วก็บางทางด้านฝั่ง
ฝั่งฝั่ง
นั่ง
cameraman คนไลฟ์ไปนะครับตอนนี้
ใช้ได้ค่ะ บี โอ ดี ดับเบิลยู สี่ เจ็ดศูนย์ ดับเบิลยู F หนึ่งจุดหก
บี โอ ดี ตัวนี้มันราคาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวฝากฝากลิงก์สเปคกับแต่ถ้ามีลิงก์แปะไว้เลยก็ได้ไว้ละกันเดี๋ยวจะได้ลองเช็คดูว่ามันโอเคหรือเปล่า
ฝากอุดหนุนด้วยนะจ๊ะ
ฝากมาแปะลิงก์ด้วยนะครับว่ารุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ
คุณรัตนาบอกว่าระวังเจอมอสี่นะครับคุณฟ้า
ม สี่ สี่หรือม สี่
มสี่เด็กมสี่ไง
เด็กมสี่
เดี๋ยวนะ
โอ้เดี๋ยวเราไปคนละทิศเราไปคนละทิศเราไม่ไปทางโน้น เราไม่ได้ย้อนกลับมาทางบางแสนครับเราไปทางนี้ครับ
ฟิล์มกันรถกี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อไม่ดำเลยค่ะเพราะว่า
ไม่ไม่ดำเลยครับคือ
จากข้างนอกมองเข้ามานี่เห็นหนวดลุงพัดนะคะ
เห็นครับเห็นหมดเลยครับคือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถึงกันรถนะครับ
เออ
คือสว่างมากใสมากอ่ะ คือไปจอดรถใต้ไฟแบบนี้คือมองก็เห็นกล้องทุกตัวเลยที่ผมไปจอดกินที่ร้านปูเปนะไฟส้มๆนี้ส่องเข้ามาเห็นทุกอย่างในรถเลยอ่ะ
อืม คุณบูมบอกว่าถ้าหน้าจอแต่ละยี่ห้อความละเอียดอาจจะไม่เท่ากันต้องลองเอาภาพไปเปิดดูบนคอมน่าจะตอบโจทย์ที่สุด
อ่าถูกต้องครับถูกต้องอ่าเป็นอย่างนี้
นี่
อ่านี่แหละนี่แหละอย่าพูดไม่อย่าพูดที่ออกอากาศสิครับไม่ดีนะครับ
ใช่ ไม่ดี
อ้าว เลยด้วยนั่นไงเห็นไหมเลยเขาชีจัน
นะคะ
คือเซิร์ฟแป๊บหนึ่งครับ เข้าทางนี้ได้เข้าทางนี้ได้
โอ้ ย
เด็ก
คือไม่โอเค
ค่ะเมื่อกี้มีคนใช่ไหม
คือคน
คนคนคน
คือคน
เดี๋ยวหาทางเข้ามาก่อนนะครับเหมือนกับเราเลยมานิดนึงต่อยูเทิร์นดีกว่า
คือจะบอกว่าเวลาติดกล้องเนี่ยมันไม่ได้ดีเฉพาะแค่กับเรานะบางทีกับเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมถนนเนี่ยก็ก็ดีเหมือนกัน
พอรู้ว่าจะลงมาตรงนี้หัวใจเต้นแรงมาก
อ้าวอันนี้คือ เอ่อแบตหมดหรือปะแบตตัวหลักหมดปะ
ตรงนี้ปะ
โอเคอ่ะ
จอดจริงเหรอต้องเอาไฟลง
ต่อจริงต่อจริงครับลงไปแป๊บเดียวครับไม่นานครับไม่นานครับเรา
ลงเลยปะ
ต้องเอาไฟลงไป
เพื่อความ safety ของทุกคนครับ อ่ะ
ลงแล้วนะ
ถือไว้ ลงไปเลยครับพี่ก้อนเดี๋ยวลงไปด้วยเป็นเพื่อนลงเป็นเพื่อน
โอเค
คิวก็พูดไปแล้วกันแหละลุง ครับมานี่
พาบิก้อนพี่พัดจะเอาพาพาบิก้อนลงก่อน
ครับ
เอาปืนบอลมาแล้ว
เอาวันเดียวไปแล้ว
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่พัดรอลงฝั่งนี้ก็ได้
อันนี้ถ้าเกิดว่านี่คือมืดเลยนะอันนี้คือไฟต่ำนะครับไม่ได้เปิดไฟสูงนะอันนี้ไฟไฟสูง
เดี๋ยวเราจะมีทั้งปิดไฟ
นี่ไฟต่ำ ไม่ต้องปิดไปทำไม
ไฟไฟไฟต่ำไฟไฟสูงไหม
เอาไฟต่ำไฟสูงพอแล้วปิดไฟก็มองไม่เห็นอยู่ดี
เออ ดูบรรยากาศนอกรถก่อน
มาจริงๆเลย
คือนี่คือแบบภายนอกรถนะคะ
มาแล้วก็ออกไปได้แล้วครับ
เดินถอยหลังเราวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาหน้ารถดิ
อ่ะเอาไปไกลไม่ไว้หลังรถได้ปะ ไม่รู้
ดือดือวิ่งไหวไหม
ดูเยอะไปได้
ก็จะลองหลายๆ situation นะครับ
แล้วประมาณนี้นะครับ อ่า นี่คือครบทั้ง
อ่ะเขาก็ไม่ดีไม่ดีค่ะ
ฮะ
เออ อันนี้ก็อยู่ในที่ที่แบบไม่มีแสงข้างถนนเลย เดี๋ยวเราไปดูภาพกันละกันเนาะ
อืม โอเคนะครับ
อืม
ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราหาทางออกจากที่นี่กันก่อน
<laughs> หาทางออก
โอเค ตอนนี้อยู่ที่ซิลเวอร์เลค
อยากให้ดู เดี๋ยวให้ดูเนี่ยนี่คือข้างนอกข้างทางของเรานะตอนนี้ทุกคนเห็นอะไรเปล่า ไม่เห็นอะไร ถ้าเห็นก็คือตัวใครตัวมันนะคะ <laughs> ตอนนี้เราจอดอยู่ตรงไหนคะ ลานจอดรถ
ลานจอดซิลเวอร์เลคครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ซิลเวอร์เลค
ก็จะหลบที่ลานจอดรถซิลเวอร์เลคเพราะว่าถ้าเกิดจอดบนถนนเนี่ย
เออ
คงไม่สะดวกแน่ๆ แล้วก็ดูอันตรายเกินไปนะครับก็เดี๋ยวลงมาแค่ว่าเออถ้าเกิดว่ามันจะมืดๆประมาณนี้เนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวหาทางออกจอดด้านข้างตรงนี้นิดนึงนะฮะ
ไม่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  อะไร
โอเค นี่ค่ะ ตอนนี้กล้องอาจจะแบบสั่นนิดนึงเพราะว่าตัว stabilize
แบตหมดไปแล้วนะครับ
แบตหมดไปแล้วนะจ๊ะ
อืม
เพราะว่าหลายๆคนบอกยอมใจครับ
ยอมใจคือ
วิ่ง
โอ้โหมัน
<laughs> ลงไปมาอยู่มืดๆมาอยู่ test ด้วยกันละมั้งแล้วก็ยอมใจทุกคนค่ะอยู่ด้วยกัน อืม
อ่านะครับ โอเคประมาณนี้
มองแวบแรก นึกว่ากำลังขับเครื่องบินจอเยอะมาก
<laughs> ไม่ใช่สิแหม
อยากให้มี situation ไหมก็จริงๆยังเหลือค้างอีกอันหนึ่งที่แบบ เวลาที่เราจอดรถแล้วดับเครื่องแล้ว
อืม
แล้วมี คนหรือมีอะไรเนี่ยมาทำให้ มาผ่ามาเดินผ่านหน้ารถหรือมาเข็นรถเราอย่างเงี้ยมีการขยับเขยื้อนเออตัวกล้องมันก็จะ auto ขึ้นมาทำการบันทึกภาพอีกครั้งหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตัว เอช พี ครับมันจะมีโหมดเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เอช ดี อาร์ นะครับเดี๋ยวเราจะลองปรับ ทาง เอช ดี อาร์ เป็นหนึ่ง อ่า อาจจะ ฝาก cameraman อีกคนหนึ่งถือกล้องเดี๋ยวให้ cameraman เบอร์ปรับ เป็นโหมด เอช ดี อาร์ ได้ไหม กดปุ่มแรก นี่นี่นี่ไม่ใช่ทางเทสทางเทสไม่มี เอช พี มีนะครับ อ่ากดไป ไปที่วิดีโอ ไปไปที่ ลองไปลองไป resolution ตรงนั้นแหละครับกดเลยโอเค แล้วก็เลือก
มันหลุด
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปกดปุ่มไปข้างบนไป
อ่ะนี้นะคะ
อ่านี่เป็น เอช ดี อาร์ สามสิบเฟรมนะครับแล้วก็โอเคไป อ่าโอเค แบกออกมา อ่าไป คือมันจะดัน ภาพให้มันสว่างขึ้นมาอีกสำหรับตัว
อืม
ครับเห็นว่าความสว่างมันจะต่างกันเลย
ความสว่างจะเยอะขึ้นมันดึงภาพดึงไฟขึ้นมา
ดึงดึงดึงความสว่างของภาพขึ้นมาแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันก็ น้อยแต่ภาพก็จะมากขึ้นด้วยแต่เดี๋ยวเราซูมไปโชว์ตัวจริงๆว่ามันจะเป็นยังไง
ตัวกลางนะคะ
อ่าครับ
อันนี้เป็นของ เอช พี ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าถ้าไหนที่มี เอช ดี อาร์ บ้างก็ Garmin
อันนี้ก็มี
กับ อะไรนะค่ะ
อ่าก็มีเอช
เอ้ยไม่ใช่เอชพี
พี เอชพี ผมที่เหลือก็จะเป็น